สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่ก็เลยแบบมีเวลาแบบจัดไฟจัดนู่นจัดนี่นะคะ จัดโต๊ะอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบว่ามีพื้นที่ในการอ่านไพ่นะ แต่วันนี้นะคะ ขออนุญาตโชว์หน้าแม่หมอแล้วกันเนาะเพราะว่าคิดถึงทุกคนนะคะ เอ้ยคิดถึงใช่ไหมอยากเห็นหน้าแม่หมอใช่ไหมก็นั่นแหละวันนี้ก็เลยเป็นคลิปที่แบบว่าโอเค เราน่าจะต้องอยู่หน้ากล้องบ้างนะคะ เพราะว่าเราพอจะขายได้อยู่ แม่หมอไม่ได้ขายนะคะทุกคนล้อเล่นเฉยๆ ก็อยากมี interact นะอยากคุยกับทุกคนนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปอัพพลังงานนะคะ ให้กับคนที่เป็นเนื้อคู่นะ ใครที่รอเนื้อคู่เนื้อคู่ soulmate นะคะ เนื้อคู่ twin flame อะไรก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ความเชื่อความรู้สึกของคุณนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า พลังงานนะคะของคนแรกนะ พลังงานของฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงกับคุณนะคะ ก็เอาไป adapt เอา แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็แสดงว่าเป็นพลังงานของฝ่ายเขานะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานของคุณและเขาเป็นยังไงบ้าง คนแรกนะคะ มีคนกำลังส่องใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะ ถ้าเป็นเขานะคะ ถ้าเขาธาตุลมแล้วอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่ามีนิสัยเด็กกว่าคุณนะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณ หรือว่ากำลังส่องคุณอยู่ทางโซเชียลมีเดียนะตอนนี้เลยนะ เนี่ยอยากสื่อสารหรือว่าคุณอ๋อไพ่แปดดาบเอ้ยไพ่แปดเหรียญโทษทีไพ่แปดเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะทำงานในความสัมพันธ์นี้อ่ะหรือว่ากำลังเก็บข้อมูลบางอย่าง หรือรู้สึกว่านึกถึง memory ก็ได้แล้วคุณแบบคบกันมาสักพักหรือว่าคบกันมาค่อนข้างนานแล้วเขาก็อาจจะการเข้ามามองหรือส่องคุณเนี่ยมันทำให้เขานึกถึง memory เก่าๆช่วงเวลาเก่าๆที่เคยใช้ร่วมกันเป็น quality time แบบนี้ก็ได้นะคะเจ็ดดาบแต่ว่าการกลับเข้ามาของเขามันจะเป็นอะไรแบบลับๆล่อๆนะเขาจะไม่ให้คุณรู้หรอกแต่คิดว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะคุณมาดูคลิปนี้คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอะชอบแอบมาส่องคุณบ่อยๆนะคะแต่เขาทำตัวเหมือนไม่มีใครรู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเด็กอะค่ะประมาณนั้นนะคือถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบนี้ก็มีความสนใจคุณแหละไพ่แปดเหรียญขึ้นนะคะถ้าไม่สนใจก็คงไม่เข้ามาส่องหรอกคนที่จะมาส่องเราอะถ้าหนึ่งไม่ชอบก็สองก็เกลียดอะไรอย่างเงี้ยความการที่อยากรู้เรื่องคนอื่นคนที่อยากรู้เป็นพิเศษหรือว่าส่องเป็นพิเศษเนี่ยมีอยู่แค่สองความรู้สึกนะคะเขาคงไม่ได้เป็น spy อะไรอย่างงี้หรอกเนาะคราวนี้มาดูพลังงานของตัวคุณนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะขอพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปเนื้อคู่นี้หน่อยค่ะพลังงานของคุณเสียใจนะคะเสียดายกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะคุณคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะคุยกันให้รู้เรื่องกว่านี้นะคะเขาโตไม่มากพอจริงพลังงานเขาเป็นเด็กพลังงานคุณเป็นคิงแต่ว่าต่างคนก็ต่างเป็นถือดาบใส่กันนะคะคนนึงถือดาบแบบ sneak sneak นะคะแบบไปไปกลับกลับแอบด้อมแอบมองนะคะไม่กล้าเข้ามาพูดจริงๆไม่กล้าเข้ามาพูดตรงๆเพราะเหมือนคุณจะโตกว่าแล้วคุณก็จะมี เขาเรียกว่ามีเหตุแล้วก็ผลนะคะ ถ้าเขา think logic คุณก็ logic อ่ะถ้าเขาแบบมา spiritual คุณก็กลับไป spiritual เหมือนกัน คือคุณรับมือเขาได้พูดง่ายๆ สิ่งนี้ก็ได้ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากลัวคุณนะ <laughs> เขากลัวในความเป็น King of Swords ของคุณนะ King of Swords นี่คือแบบกล้าเผชิญหน้านะคะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าตัดสินใจ แต่ว่าตัดสินใจบน พื้นฐานของ logic นะ คือแบบ head over heart แล้วตอนนี้นะคะ ดูเหมือนคุณจะเจ็บจากเขามาเยอะอะ เนี่ยห้าถ้วยเสียดายนะคะ เสียดายเวลาเก่าๆ เสียดายในสิ่งที่มันล้มไป เสียดายในสิ่งที่เขาทำไมมองไม่เห็นโอกาสนะคะ โอกาสตอนนั้นที่คุณแบบอาจจะยอมเขาก็ได้นะ เป็นโอกาสที่คุณเคยให้เขาก็ได้อะไรเงี้ย เพราะเป็นไพ่หกเหรียญมันเหมือนรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนให้โอกาสเข้ามาหลายครั้ง แต่ตัวเขาไม่เคยสำนึกได้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คือให้มาหลายครั้งแล้ว จนคุณแบบ พอนะคะ ต้องมีการแบบตัดจบกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขามาหลายครั้งแล้วก็ได้ เขาก็อาจจะมีการ ถ้าในกรณีที่แบบมีการยืมเงินนะคะ เขาก็อาจจะเอาเงินคุณไป แล้วก็เหมือนกับไม่ได้คืนสักทีอะไรเงี้ย บอกจะเอาไปลงทุนก็ไม่เห็นได้อะไรกลับคืนมาอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้แบบนั้นด้วยนะ อ่ะคราวนี้นะคะมาดู ความรู้สึกนะคะ ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ดูพลังงานเนาะ ตอนนี้ดูความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคะ สองถ้วยเขารักคุณแหละสามถ้วย แต่เขารู้สึกว่าคุณ keep friend zone กับเขานะคะ คุณไม่ได้ให้โอกาสเขา หรือว่าเขาเนี่ยแหละอยากจะแบบ keep friend zone ไปก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ากลัวคุณนะคะไพ่เจ็ดเหรียญ เหมือนเขาอยากจะเข้ามาใช้เวลา นะคะ ให้เวลากับคุณมากขึ้น หรือสิ่งไหนที่เขาเคยทำแล้วเขาแบบว่าไม่ชัดเจนอ่ะเขาก็อยากจะแบบว่า น่าจะให้คุณมากกว่านี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยให้คุณแบบให้น้อยกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาให้ความสำคัญนะคะ first priority จัดคุณไว้เป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ย แต่ณตอนนี้เหมือนเขารู้ได้แล้วนะคะ ว่าเขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่นะคะ คุณเป็นคนรัก คุณเป็นคนที่เขานึกถึงอยู่ตลอดเวลา นะคะ เป็นเหมือนเพื่อนก็ได้ เป็นได้ทั้งคนรัก เป็นได้ทั้งเพื่อน คือคุณสวิตแบบคุณทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นได้ทั้งคนรักในเวลาเดียวกัน คือเขาไม่ต้องแบบคอยปกปิดอะไร เขาพูดความจริงกับคุณได้เสมอนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะ invest กับเขาลงทุนกับเขา ไม่ว่าจะเรื่องเวลาหรือว่าเรื่องของการเงินนะคะ ความรู้สึก นะคะ ก็คืออันนี้นะคะอ่ะคราวนี้นะคะ มาดูว่า แล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ล่ะเป็นยังไง เหมือนกันไหมนะคะ โอ้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากสนใจเขาแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นสองถ้วยเหรอ แต่ฉันเป็นสี่ถ้วย ฉันรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขามีคนอื่นอยู่ในนั้น หรือว่าณตอนนี้เขามีคนอื่นอยู่แล้ว คุณเลยทำเป็นไม่สนใจไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องแบบ มัน chaos อะมันวุ่นวายมันเป็นอะไรที่เกินความจำเป็นในการที่จะแบบเฮ้ยชีวิตแค่ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้วทำไมจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน เหตุการณ์ที่เรียกว่ารักสามเศร้าทั้งที่คุณก็ไม่ได้แบบอยากได้เขาขนาดนั้นถ้าเขาอยากมีคนอื่นก็ปล่อยเขาไปนะคะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้นะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ ถามว่าคุณให้โอกาสเขาไหมแต่มองว่าคุณเคยให้โอกาสนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันเหลือแค่ความผูกพันนิดหน่อยนะคะที่ยังมีต่อเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเป็นเพื่อนกันโอ้โหเขาเป็น7เหรียญคุณเป็น7ไม้เท้า เขาอยากลงทุนกับคุณในขณะที่ตอนนี้เนี่ยคุณอยากจะปกป้องตัวเองมากอยาก ปัดเขาออกไปจากชีวิตหรือว่าอยาก ไม่อยากให้เขาเข้ามาในเกินเส้นที่ควรจะเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนอย่ามาพูดแบบเยอะมากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันอย่ามาพูดเรื่องนั่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบไม่ invest กับเขาหรือว่าใช้เวลากับเขาหรือว่าเล่นเกม mind game กับเขาถ้าเกิดว่าเขาแบบยังเป็นเด็กแบบเข้ามาทักคุณแบบอยากจะเป็น เพื่อนแล้วก็แต่พูดนั่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยพูดจีบพูดหยอกกับคุณก็แบบจะไม่เล่นด้วยนะคะคุณค่อนข้าง ขีดเส้นไว้ชัดเจนนะกับคนคนนี้นะคะว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะแต่ว่าคุณนั่นแหละที่แสดงออกว่าคุณเป็นแค่เพื่อนกับเขาเพราะก่อนหน้านี้ตัวเขาน่ะอาจจะแบบว่าเคยแบบบอกคุณว่าไม่ได้คิดอะไรนะอยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณอะไรเงี้ย นะไพ่ตกอีกแล้ว ไพ่ไม่ตกไม่ใช่ช่องเรานะคะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจำไว้นะว่าเพื่อนก็เพื่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอ่ะถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วก็ อย่ากลับมาแบบเป็นนั่นเป็นนี่ด้วยอะไรเงี้ยคือคุณไม่เอานะคะ แต่ถามว่าคุณทิ้งเขาได้ไหมแต่ว่าคุณก็ยังทิ้งเขาไม่ได้หรอกมันยังมีอย่างที่บอกมีความผูกพันอยู่ยังค้างคาอยู่ นะคะ อ่ะคราวนี้นะคะมาดู เหตุการณ์นะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะดูเหตุการณ์ต่อไประหว่างคุณกับเขานะคะ เหตุการณ์กับคุณกับเขาต่อไปนี้นะคะจะเป็นยังไงโอ้ เขามีคนอื่นจริงด้วยอ่ะ มันเป็นลักษณะของไพ่สามดาบนะคะมันจะมีการตัดสินใจแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มีความกลัวในการที่จะต้องตัดสินใจว่าจะต้องเลือกใครจริงๆคุณไม่ได้อยากไปเป็นตัวเลือกเขานะแต่ตัวเขาเองนั่นแหละรู้สึกว่าตัวเขาต้องเลือกแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกนะเขาอาจจะเสียคุณไปนะคะอาจจะไม่ได้คุณกลับคืนมาเลยก็ได้เนาะด้วยความที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งแฟนมันจะมีใครที่แบบทำให้เขาได้รู้สึกได้ขนาดนี้นะคะหรือคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันอะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอย่างที่คุณทำให้เขารู้สึกมันเลยทำให้เขาลังเล อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับคนที่เขาไปเลือกแล้วคนที่เขามีความมิตรเมนแล้วนะมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะต้องเลิกกันยากนิดนึงหรือว่าจะบอก ตัดความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าตัดคนนั้นแล้วมาเลือกคุณแล้วคุณไม่เอาล่ะแล้วมันไม่ work ล่ะถ้าคุณสมมุติว่าคุณกับเขามันอยู่ห่างไกลกันเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเครียดจังเลยเขาตัดสินใจไม่ได้ทั้งที่จริงๆเขาไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลยคือเขาเลือกไปแล้วคุณก็อาจจะเลือกไปแล้วก็ได้นะคะแต่ว่า ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้จบกับคุณไปแล้ว เขายังไม่จบนะเขายังแอบมองแอบส่องอยากกลับมา แต่ว่ายังเลือกไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ เขาเหมือนเป็นคนที่กลัวกลัวในการที่จะตัดสินใจหรือว่ากลัวที่จะทำอะไร ถ้าเกิดว่ามันไม่แบบไปในทางที่เขาแบบคาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยเขาก็กลัวความเสียใจนะคะ อันนี้มันเป็นสถานการณ์เนาะ มองดูว่าเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้วเขาจะ take action อะไรไหม จากการที่เขาแบบคิดอะไรประมาณนี้นะ เขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ เขาจะมีการทำอะไรหรือว่า take action อะไรลงไปไหม Queen ถือดาบ เขาจะทำตามใจตัวเองนะคะ หรือว่าคนคนนั้นอ่ะ คนที่เขาไปคบอ่ะ เป็น Queen ดาบ เป็นคนที่แบบว่าต้องง้อ ต้องคอยง้อ ต้องแบบทำตาม คือเขาเหมือนอยู่ใต้อานัตคนนั้นเหมือนกัน ในลักษณะของการที่แบบต้องตัดสินใจหรือว่าต้องใช้ชีวิตบางอย่างอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาเนี่ย ต้องคอยฟังคนคนนี้อยู่นะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะสู้กับควีนดาบก็ได้ เพราะตัวของเขาเป็น ตลกไหมตัวเขาเป็นเด็กดาบ มือที่สามคนนั้นอ่ะเป็นควีนดาบ แต่ตัวคุณเป็นคิงดาบ ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับคุณนะคะ แม้แต่คนของเขาก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งกับคุณแน่นอนนะ เพราะว่า อย่างที่บอกคือคุณไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น แต่เขาพยายามจะเอาคุณเข้าไปอยู่ในนั้น มันเลยเหมือนกับว่าคุณน่ะ แบบก็เข้ามาสิแบบสู้ตายอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาคิดไปเองก็ได้นะว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มองว่าคุณไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ หรือถ้าเขาตัดสินใจ ถ้ามันไม่ได้มีผลดีอะไรกับคุณ คุณก็ไม่ได้สนใจ ยกเว้นซะจากว่ามันจะเป็นผลดีกับคุณ แล้วเขากลับมาแล้วก็กลับมาเต็มตัวนะคะ เป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ย อันเนี้ยแต่มองว่าคุณน่าจะโอเค อาจจะให้โอกาสนะคะ ด้วยความที่คนนั้นนะคะ ไม่ยอมปล่อยเขา แต่มองว่าตัวเขานะก็อาจจะ รักษาความสัมพันธ์นี้ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปแบบนี้ก่อน เหมือนเป็น safe zone แล้วก็การที่อยู่กับ ฝั่งโน้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาแบบ รู้สึก safety ในเรื่องของการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีการช่วยเหลือกันด้านการเงินก็ได้ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างกับคนคนนั้นน่ะ ตัดสินใจไปเนี่ย เขาอาจจะต้องเสียเงินบางอย่าง มันเลยทำให้เขาไม่อยากจะเสีย ในระหว่างที่ในขณะที่กับคุณน่ะ คือเขาไม่ต้องเสียอะไรเลย เนาะ มีแค่ว่าหาทางไงที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแค่นั้นเองนะคะ มาดูผลลัพธ์ของการตัดสินใจของเขานะคะ ผลลัพธ์ในการตัดสินใจของเขานะก็มองว่ามันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ตัวเขาต้องการนั่นแหละนะคะ ก็คือก็ยังอยู่กับคนนั้น แต่ก็ยังจะพยายามติดต่อคุณกลับเข้ามาเหมือนเดิม แต่กลับมาด้วยพลังงานที่เรียกว่าเห็นแก่ตัวค่ะ รักตัวเอง 9เหรียญ9ถ้วยนะคะ อยากมีคุณด้วยนะคะ อยากมีคนนั้นด้วย ในขณะที่อยู่กับคนนั้นแล้วมีความสุขสบายดีในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่หัวใจอยู่กับคุณก็อยากจะมีคุณเอาเข้าไปเติมเต็มอะไรเงี้ยนี่มันเป็นลักษณะพลังงานของเด็กอะ่ะ คือเขาเป็นเด็กอะ่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองเนาะก็มองว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะยังคิดอะไรไม่ได้นะคะ ยังไม่มีการตัดสินใจที่มันเฉียบขาด แล้วก็มองว่าน่าจะไม่ได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา แต่มองว่าคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณเป็นไพ่สี่ถ้วย คุณไม่ entertain เขาไม่ทำอะไรให้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะกลับเข้ามายังไงจะมาคุยยังไงนะคะ คุณก็ไม่ได้สนใจแล้วแต่เขาเลยให้เขาคิดไปเองอะไรเงี้ย แต่เขามองว่าการที่เขาไม่ตัดสินใจอะไรแบบนี้แหละค้างคาแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาโอเคที่สุดแล้ว เขามีความสุขกับมัน ก็เขาอาจจะหลอกตัวเองเนาะทั้งที่จริงๆแล้วคุณก็แบบอาจจะชัดเจนไปแล้วก็ได้นะคะ ว่าคุณแบบไม่ได้ต้องการเขานะ อ่ะมาดูไพ่สรุปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอีกนะไพ่สรุปคุณกับเขาเป็นไงคะ งานยากนะคะ งานยาก มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้อง คือมันเป็นอารมณ์ของการที่ยังมีการรอคอยอยู่อะแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าการรอคอยเนี้ยเป็นคุณหรือเปล่านะ รอที่จะได้รับคำตอบหรือว่ารอให้คนใหม่นะคะ เข้ามาในชีวิตนะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นนะกับตัวเองหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามองดูในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยากนะคะ มันเป็น10ไม้เท้า คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยาก คุณก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ได้รอเขาขนาดนั้น แต่ก็ลึกๆก็ยังมีอาการรอคอยอยู่ แต่ก็อยากได้สิ่งใหม่ๆไหม แต่มองว่าคุณก็อยากได้สิ่งใหม่ๆนะคะมาดูไพ่เพิ่มนะ ว่าไพ่เนี่ย แต่มองว่าคุณจะไม่รับ offer เขาแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวเขานะคะ กลับเข้ามานะ คุณน่าจะคว่ำถ้วยนะคะ เพราะคุณก็มองว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นไปแล้วนะคะ เขาไปมั่นคงกับคนอื่นแล้ว เขาไปเลือกคนอื่นแล้ว แล้วทำไมคุณจะต้องแบบ มาแบบ เขาเรียกอะไรนะ กินน้ำใต้ศอกคนอื่นล่ะ อะไรเงี้ย คุณมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง คุณไม่น่าจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณตัดเขาทุกทาง แต่มองว่าอย่างนั้น ไม่ว่าเขาจะพยายาม take action หรือเข้ามาคุยกับคุณนะคะ คุณก็จะแบบไม่คุย ไม่ไป ไม่คุยด้วย ไม่ตามน้ำนะคะ คุณไม่เล่นเกมไม่ตามน้ำ คุณปล่อยให้เขากับคนของเขานะคะ ไปจัดการกันเอง ไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ ส่วนคุณก็รอคนใหม่เนาะ รอความรักครั้งใหม่ แต่มองว่าคุณน่าจะเจอคนใหม่ด้วยนะ เร็วๆนี้แหละ อันนี้ก็คือโชคชะตานะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยจะเจอคนใหม่แบบ คนใหม่ที่เป็นเนื้อคู่หรือว่าเป็นคนใหม่ที่เป็นคนเก่านะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะคะ แต่มองว่าคุณน่าจะนะคะ ด้วยความที่คุณรักศักดิ์ศรีของตัวเอง รักตัวเองเป็น แต่มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสวรรค์เนี่ยเขาก็มองเห็นแหละ มองเห็นความตั้งใจของคุณอะว่าคุณอยากจะมีคนรักเป็นของตัวเอง มองว่าคุณก็จะได้รับนะได้รับคนรักใหม่ๆ หรือว่าได้เจอคนใหม่ๆนะคะ หรือว่าเจอมิตรภาพดีๆใหม่ๆก็ได้ ที่จะทำให้คุณอะเหมือนกับทิ้งคนคนนี้ไว้ข้างหลังนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่ The Oracle จะว่ายังไงนะคะไพ่ The Oracle จะว่ายังไงบ้างไพ่ The Oracle จะว่ายังไงบ้างคะ Playfulness นะคะ Pay attention to the red flag นะคะ แล้วก็ worth waiting for ก็อย่างที่บอกคุณน่าจะดำเนินชีวิตไปด้วยความที่ไม่ได้เครียดจัดไม่ได้อะไรมากมายกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็เอากลับมาเป็นประสบการณ์นะคะ ให้คุณได้ aware ว่าให้คุณได้รู้จักว่าคนแบบไหนที่คุณเหมาะกับคุณจริงๆ แล้วก็คนแบบไหนที่เป็นคนที่คุณต้องการจริงๆ แต่มองว่าคุณน่าจะทิ้งคนนี้ไว้ข้างหลังเนาะ แล้วก็รอคนใหม่ที่จะเข้ามา เพราะว่าคุณรู้ว่าคนของคุณจะมีตัวตนแล้วก็จะเข้ามาจริงๆ เนี่ยเป็นไพ่สองถ้วยขึ้นแล้วขึ้นมากับไพ่ The Emperor นะคะ ด้วยความรักตัวเองด้วยความรักศักดิ์ศรีของตัวเองอะ่ะ มันจะมีคนที่เข้ามา match กับคุณได้ คนที่เหมาะกับคุณ คนที่อยู่ในฐานะเดียวกันไม่ใช่เด็กดาบอะคุณเป็น king แล้วอะคุณจะมารักกับเด็กได้ยังไง เด็กที่คุยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย มองว่าสิ่งนี้แหละ มันน่าจะเป็นเหมือนกับ reward นะคะ เป็นเหมือนผลตอบแทนที่จะทำให้คุณอะได้เจอใครคนใดคนหนึ่งเดี๋ยวขอ <laughs> ไม่จบ ขอแบบขยายหน่อยซิว่าสองถ้วยนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบไหน ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่โอ้ <laughs> ก็มีความเป็นไปได้ว่า จะเป็นเขานะที่จะกลับมาแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน อันนี้ก็ให้เป็นลุ้นเอา แต่ว่ากว่าที่เขาเนี่ยจะเติบโตได้นะคะ น่าจะมีอาการ conflict แหละ มีการ conflict หรือถ้าเขานะคะ รู้ข่าวคุณนะ เขาจะกลับเข้ามาต่อสู้นะคะ เข้ามาเป็นผู้แข่งขัน คนที่จะเข้ามาหาคุณอะตอนที่คุณจะรู้สึกว่ารักคนคนนั้นอะคนคนนี้จะเป็นธาตุไฟแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ เป็นแบบหนุ่มไฟแรง เป็นหนุ่มที่เป็นผู้ใหญ่อะแล้วเขาอะแต่มองว่าถ้าเป็นคนใหม่จริงๆนะ คนของคุณนะ ไอเด็กดาบคนนี้นะคะ จะวนกลับเข้ามา แล้วก็จะกลับเข้ามาด้วยลักษณะที่ว่ากลับเข้ามาแล้วก็ อยากจะมาต่อสู้กับ คนใหม่ของคุณอะจะเข้ามาแข่งกับคนเนี้ย จะมาหึงมาหวงมาแบบ มาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันจะมีการ fighting หรือว่ามี competition มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่แบบคอยแบบเลือกคู่แล้วล่ะเขาจะมีการต่อสู้กันเพื่อเลือกคู่เกิดขึ้นอะไรเนี่ยค่ะ ก็ดูขำดีเนาะ พอเวลาที่คุณไม่ต้องการแล้วไม่อะไรแล้วนะคะ ยิ่งเจอคนใหม่ก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยต้องวิ่งกลับเข้ามาเร็วขึ้นนะคะ ก็ถ้าคุณนะคะ รอคนใหม่ได้ก็รอคนใหม่ไปก่อนเนาะแบบ ให้มันมีเกิดพลังงานดีๆอะไรเงี้ยถึงวันนั้นนะเขาอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้ว่า คนที่เขาต้องการคือใครนะคะเขาก็จะเข้ามาต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้เขาทำให้ ตัวเขามีคู่แข่งเองเนาะด้วยการที่ทิ้งคุณเอาไว้นะคะสดๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยเปิดทางให้กับคู่แข่งที่จะเข้ามายิ่งการกลับเข้ามาหาคุณเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้อาจจะมาเติบโตได้เพราะคุณก็ได้นะโดยสุดท้ายแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของเนื้อคู่สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ